ข้าวมันไก่
ขายเพียงแล้วทำไมพ่อไม่ทานด้วย
ค่ะ ขนมจีนอะไรบ้างคะ
อันนี้ไตปลากะทิปลาน้ำเงี้ยว น้ำพริกเขียวหวานไก่ขาไก่ค่ะ
โอ้โห
อันนี้มันเปื่อย
น้ำยาเยอะมากเลยอะเอา น้ำเงี้ยวค่ะน้ำเงี้ย
เพิ่มนะคะ จ้ะ
วจานหนึ่ง พี่หยดกินอะไรดีนะขายดีไหมคะช่วงนี้
โอ้ย เงียบเลยลูก
เงียบมากเลยใช่ไหม
อืม
เนี่ย
ค่ารักษาตัวยังไม่พอเลย
หนูเห็นแล้วมันไม่ใช่เหมือนแต่ก่อนนะสมัยก่อนคนเยอะมากเลย
ใช่ ใช่สมัยก่อนโอ้โห วันเสาร์เนี่ย20 โลเดี๋ยวนี้5 โลยังไม่ได้เลย
ฮะ
หนูแยกผักเลย
5 โลยังไม่ได้เลย
ที่สมัยก่อนเนี่ย10 โล20 โล
โอ้ขายได้น้อยมากเลยนะเนี่ย
เนี่ย 5 โลยังไม่หมดเลยเอาหนูจับผักเลยลูกแยกผักเลย
โอเคฉันได้จับผักที่ไหนนี่ค่ะได้ผักนี้ค่ะดูดิขนมจีนน่าทานมากน้ำยาเข้มมากเลยนะคะขอทุกคนมาช่วยกันอุดหนุนป้านะคะ อยู่ริมคลองเลยบรรยากาศดีมากเลย น่ากินมากเลยโอ้โห หอมด้วยอ่ะ
ไก่ทอดมีนะลูกข้าวเหนียวก็มี ข้าวเหนียวห่อละ5 บาท
โอเคพอแล้วค่ะถือให้หน่อยค่ะ
รอให้น้ำเกลือก็เป็นพันฝ่าไม่พอมียา
โอเคนี่นะคะป้ามีผักให้เยอะมากเลยนะคะนี่
จับเลยลูกจับเลย
ดูดิ โอเค นี่ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะของป้า บรรยากาศริมคลองเลยดูดิโหเลือด เน้นๆเลยอ่ะน้ำเงี้ยวคือแบบของชอบเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะว่าอร่อยไหม อร่อยนะคะเข้มข้นเลยอ่ะ ไม่ได้เลยนี่ก็กิน ผักแบบนี้ ม้วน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 
เฮ้ยเผ็ดจังอ่ะ
แล้วก็
ขนาด
ส่วนนี้นะคะน้ำยากะทิ เรามาชิมรสชาติกันโหดูดิ เนื้อปลาแบบ เน้นๆเลยอ่ะ
เอาแม่มากินแบบนี้เหรอ
ใช้ได้ใช้ได้เข้มข้นมากเลย ขออีกคำนะคะ นี่ค่ะมีขนมอะไรบ้างเอ่ย
ขนมต้มข้าวต้มหัวหอก
ข้าวต้มหัวงอก
นี่
อันนี้คือข้าวต้มหัวงอกใช่ไหมไม่เคยกินแต่ที่แน่ๆหนูอยากกินอันนี้
ใช่ ได้เลย
ฉันน่าจำได้ไหมเราเคยกินอ่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ
ไอ้ ให้จิ้มดึงดุยโอเค ถือนะคะถ้วยเท่าไหร่คะ
25 บาท
25 บาทใช่ไหมคะ หนูชิมสิฉันน่าชิมสิ
อาปากกว้าง
อาปากกว้างๆนะคะ คุณยายบอกอาปากกว้างๆอาปากกว้างๆนะคะ อร่อยไหมคะ อร่อยเลยเดี๋ยวมาไม่ชิมบ้างนะ โอเค อ่ะ เข้มข้นนะ อู้
ให้พ่อกินมั่งให้พ่อกิน
อ่ะป้อนได้ดีหน่อยค่ะ ขนมครกขายยังไงคะ
20จ้า
20นะคะ โอเคอ่ะหนูชิมเลยมามีจ่ายตังค์นะคะ มีไส้อะไรนี้
หอมอย่างเดียว
หอมอย่างเดียวใช่ไหมคะ เดี๋ยวลองชิมสิคะนี่ค่ะ ขายดีไหมคะ
ก็เรื่อยๆอ่ะไม่ค่อยมีคน
ไม่เลย ไม่ค่อยมีคนเลยเงียบมากเลยอ่ะมาไม่ชิม
จ้า
คุณมาไม่ดูดิ
ขนมครก มีผักด้วยนะ กินได้ไหม อร่อย
พิมพ์
อันนี้มันเป็นขนมครกโบราณลูก มันเหมือนที่ มันไม่กินตอนเด็กๆอ่ะ ทำไมมันไม่เก็บเงินไปซื้อกินเลยนะตอนเด็กๆอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ รสชาติเหมือนกันเลยค่ะ อีกคำนะ
คนนี้ลูกฝรั่ง
ลูกครึ่งค่ะ
หน้าเหมือนพ่อ
เดี๋ยวไปอยู่นู่นทำขนมข้าวขายดีกว่านะคะ
ได้มีจับใช่ไหม
จะได้ไม่ดัง โอเคอร่อยมากเลยค่ะ ขอให้คุณป้าทั้งสองร้านขายดีๆนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ชอบอร่อยมากเลยค่ะ ขอให้คุณป้าทั้งสองร้านขายดีๆนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย นี่ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงท้ายตลาดนะคะท้ายตลาดเนี่ยมันจะมีทางที่สามารถข้ามคลอง ข้ามไปบิ๊กซีบางพลีได้นะคะ โดยจ่ายค่าเรือไม่ใช่ค่าข้ามเรือคนละกี่บาท คนละ1 บาทนะคะ เราจ่ายเสร็จเราก็ข้ามไปเลยฝั่งโน้น ขากลับจ่ายอีกไหม จ่าย <laughs> นึกว่าจ่ายขาไปอย่างเดียว อันนี้จ่ายค่าข้ามไปนะคะ เดินข้ามไปเลยนะคะ เราไม่ต้องไปขับรถอ้อมนู่นจ่ายกับคุณลุงค่ะ ไปคุณลุง
ทางนู้นถ้ากลับก็
อ้าวทางนี้เหรอ
จ้า
อ๋อ อันนี้ขาไป อันนี้ขากลับ แบ่งกันยังไงเนี่ย แบ่งกันคนละครึ่งนะ
แบ่งกันไปเลย
แบ่งกันไปเลยใช่ป่ะโอเคตอนนี้เราจะข้ามแล้วนะคะ ไป
ไม่ที่ต้องระวัง
นะคะ บ๊ายบายไปแล้วนะ มานี่มานี่ มาฝั่งนี้ เฮ้ย มันดึงด้วยไหม
ไม่ไฟน้ำมันขึ้นเหรอ
เรือมันเที่ยนะ คือคุณต ช่วยอุดหนุนคุณตานะคะ อันนี้รู้จักไหมคืออะไร อันนี้คืออะไรคะคุณตา
บัวครับ
บัว อันนี้คือฝักบัวนะคะ
นี่คือสายบัว
อันนั้นคือสายบัว
ครับเอาไว้
ทำกับข้าวกินได้เลยเนาะ
ได้ครับทำกับข้าว
เดี๋ยวและอันนี้เราต้องเลือกแบบไหนอะคุณตา ที่ว่ามันจะอ่อนๆหน่อยหนุ่ม
เนี่ยครับ
อันนี้มันดอกไม้คืออยู่ตรงเนี้ย
ที่ คุณจับนี่อ่อนแล้วนะครับ
โอเคอันมัดเท่าไหร่คะ
20ครับ
20 บาทนะคะโอเค
ครับ อันนี้ใส่ถุงลูก
อาศัยถุงค่ะลูก
ถูกจังเลย
ถูกจังเลยคุณตาขายถูกมากเลยเดี๋ยว
อือหือ ไม่ซื้ออีกฝักแล้ว
ซื้ออีกฝั่งมาใครกินตอนนี้
ถูกต้อง
ไม่ดูต้นคริสต์มาสทรีเล็กมาก
อ๋อโอเค ร้านของคุณตานะคะ จะอยู่ก่อนถึง ทางข้ามไปบิ๊กซีบางพลีนะคะนี่ไงทางเรือเนี่ยข้ามไปบิ๊กซีบางพลีคุณตาจะอยู่ขวามือก่อนถึงนะคะ ฝากอุดหนุนคุณตาด้วยนะคะ ขอให้ขายดีๆนะคะ จะได้กลับบ้านเร็วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วเอาแล้วโอ
โอ้ ลูก้อะไรอ่ะ
อันนี้โอ้
<laughs>
<laughs> อันนี้เม็ดบัวค่ะ ที่เราซื้อคุณตาเมื่อกี้นะคะเดี๋ยว
ล้างกันเหรอ
มันไม่จะสอนแกะนิดนึง ก็คือว่าข้างในเนี้ยมันจะมีเนื้อสีขาว แล้วก็เป็นสีเขียวสีเขียวอ่ะ มันจะเป็นเม็ดมันใช่ป่ะ เราต้องแกะเนี่ยกัดครึ่ง เนี่ยกัดครึ่งปุ๊บ แล้วก็เอานี่นะคะ
โอ้
เอาอันนี้สีเขียวออกเพราะว่าสีเขียวเนี่ยมันจะขมขม
อืม
มันจะขมมันจะไม่อร่อย เราก็แกะสีเขียวออกก่อนนะคะ แต่ถ้าใครชอบขมก็กินได้เลย
จ้าแซ่บเวอร์เลยค่ะ
โอเค
เอาน้ำดื่มอะไรไหมคะเก๊กฮวยลำไยกระเจี๊ยบโอเลี้ยงน้ำเปล่า
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ นี่ไง อ่ะไม่เดียวมา นี่นะคะ เราแกะข้างในออกแล้ว แล้วก็กินได้เลย อ่ะ อร่อยไหม
อือฮึ
มันรสชาติเป็นไง
รสชาติหวานนิดนึง
หวานนิดนึง
ขอดูใกล้ๆหน่อย
นี่ อันนี้เป็นเม็ดบัวนะคะ นี่ ออกมาจากฝักอย่างนี้เลย สมัยเด็กๆอ่ะ ม้ามี่อยากไปเก็บบ่อยมากเลย เพราะว่ามันฟรี ไม่ต้องเสียเงินถ้าอยากกินอ่ะ ก็ไปเก็บได้เลย มันอยู่ในสระน้ำอะไรอย่างเงี้ย หน่อยนะคะ อ่ะ
จะแกะอีกอะ
แกะอีก โอเคค่ะ นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เส้นเล็กนะคะ ดูสีสันแบบ โอ้ สุดยอด น่ากินมาก ก็คือว่าจะสั่งแบบว่าไม่ใส่ถั่วนะคะ เพราะว่าไม่ ชอบกินถั่วเดี๋ยวตด
No, I didn't.
เยอะนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟนะคะ
I broke a little bit already.
อยู่ตรงทางขึ้น ที่จะข้ามไปบิ๊กซีบางพลีนะคะ
Wait.
ที่ข้ามเรือนะคะโอเคเรามาชิมรสชาติกัน โอ้โหดูดิ น่ากินมากหอมแบบหอมน้ำต้มยำมากเลย เครื่องก็เน้นๆเลยนะ เข้มข้นมากเลย ไม่ต้องปรุงเลย อร่อย แนะนำนะเนี่ยเด็ดเด็ดเด็ด นี่หมูก็นุ่มด้วย ลูกชิ้น ก็เด้งๆนะ มีเย็นตาโฟ มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะ ริมคลองเลย ร้อนค่ะ <laughs> นี่เราจะแวะกินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟต้มยำนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูหมักอยู่ใกล้ๆกับทางข้ามเรือไปบิ๊กซีนะคะ ที่เราเดินข้ามเมื่อกี้โอเคหนูเอา วุ้นเส้นเย็นตาโฟต้มยำไม่ใส่ถั่ว โอเคไป เข้าไปนั่งรอในร้านร้านอยู่ริมคลองเลย มีห้องแอร์ด้วยนะคะ มีห้องแอร์ด้วย โอเคมีทั้งสองฝั่งนะคะมีทั้งฝั่งคลองแล้วก็ฝั่งห้องแอร์นะคะ มานั่งตรงนี้นั่งรอกัน หนูท้องจะแตกแล้วป้าจ๋า ขายดีไหมคะช่วงนี้
กำลังเงียบๆค่ะมัน
เงียบมากเลยใช่ไหม
ใช่
อุ้ยเดี๋ยวป้าจ๋าอันนี้อะไรอะ
อะไรก็ใส่มา
จะใหญ่มากเลยนะคะ <laughs> อันนี้ใช้
แต่ของโบราณนะ
ของโบราณใช่ใช่แต่มันใหญ่มากอันนี้ต้องเป็นแบบ
พิเศษอันนี้ธรรมดาอันนี้คือ
พิเศษใช่ไหม ฮะเดี๋ยว
ของเด็กๆใช่ไม่ใช่อันนี้ใหญ่กว่า
อันนี้หนูว่ามันใกล้กันเลยนะพิเศษกันทำไม โอ้มีสองแบบแล้วมีสามอันนี้มีสามแบบนะคะถ้วยมีถ้วยกาไก่อันนี้ไซส์พิเศษ
สาม
อันนี้ธรรมดานะคะ
ธรรมดา
ก็ใกล้ๆกันนะโอ้โหถ้ากินอันนี้ก็คือแบบว่าอิ่มเลยนะ
เลยค่ะ
แล้วราคาเท่าไหร่บ้างคะ
40 50นะจ้า
40 50
จ้า
โอ้โห เงียบมากเลยช่วงนี้มีทั้งสองฝั่งนะคะมาอุดหนุนป้าได้เลยก๋วยเตี๋ยวโกเฮงนะคะอยู่ที่ตลาดโบราณบางพลีนะคะ
ใช่
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ นะคะ เข้มข้นนะคะดูเครื่อง ใส่ถ้วยแบบนี้ชอบมากเลยอ่ะน่ารักน่ารักนึกถึงสมัยแต่ก่อน
ใช่ไหม
ใช่
สมัยป้าก็อย่างนี้เลย
ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยหนูชอบมากเลยถ้วยแบบเนี้ย
นะใช่ โบราณเนี่ย
คือแบบว่ารสชาตินะคะเข้มข้นมากไม่ต้องเติมเลยเพิ่มปกติหนูเป็นคนกินรสจัดนะ ให้หนูไม่ต้องเติมเลยอ่ะอร่อยอร่อย
ขอบคุณค่ะ
นี่เครื่องแน่นๆมีหมู มีลูกชิ้นหมูสับ มีเกี๊ยว ถั่วฝักยาวเส้นนะคะนี่เราสั่งเป็น
อันหมูโบราณเลย
เส้นวุ้นเส้นเดี๋ยว เครื่องเยอะจนหาเส้นไม่เจอ <laughs> เครื่องเยอะหาเส้นไม่เจอเลยนะคะดูดิแบบ
ทำไมเยอะเลย
โอ้โห เส้นหาไม่เจอเลยเพราะว่าเครื่องเยอะมากเลย
เครื่องกบเส้นเนี่ย
เครื่องกบเส้น ชามนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ
40 บาทจ้า
40 บาทได้เยอะ แนะนำเลยนะร้านนี้ ก๋วยเตี๋ยวโกเฮงค่ะนะคะ
น็อตมากินแล้วนะ
อ๋อน็อตก็มาที่โกดังหนูมาซื้อของ
ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวนี้ไม่ออกแล้วมันรู้ไปทำรายการอะไรก็ไม่รู้นะ ที่บอกเอามาเอามา
คนเนี้ยจำได้ไหม อร่อยไหมครับพี่เดียว ดู สั่งต้มยำเหมือนม้ามีเลยนะครับ อร่อยมากร้านป้านะครับ ก๋วยเตี๋ยวโกเฮงนะคะอยู่ริมคลองบรรยากาศดีดี อร่อยไหมพี่เดียว
อร่อยมาก
อร่อยมากเลย ดูที่ดูน้ำสั่งมือ โอ้มือสั่นมือสั่นมือสั่น <laughs> หิวจัดนะครับ มือสั่นหรืออร่อยจนมือสั่นครับ
โอ้ยจะมือสั่น
อร่อยจนมือสั่นเลยนะครับ โอเค นอนสบายเหลือเกินอุ้ยท่านะคะ อันเท่าไหร่คะน้องจ๋า25 บาทใช่ไหมคะแป๊บนึงค่ะอันไหนลูกแล้วอันไหนคะ อันนี้เขาเรียกขนมอะไรอะ ลูกอม
ค่ะเป็นน้ำตาล
อ๋อน้ำตาลเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำตาลปั้นใช่ไหม อันไหนลายไหนดี
อันนี้
สีไหนมันมีที่เลือกหลายสีเลย สีม่วงว่ะแล้วโอเคนี่ค่ะ
จนจิตใจ ฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ เธอช่างจะเป็นเนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจนึกเชื่อ
Honey,
ว่าเจอฉันและเธอคือคู่ สร้างเรอ
give them some money, okay? Hello.
เนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาดคลา
อะไรทางนี้ ไม่ใช่เต้น
หวัง
เอาหมุนหมุน
ใจ หากไม่ใช่คู่ครองแท้จริง เธอแต่จึงรักยิ่งปานใด
ใส่ได้แล้วก็พับไปใหม่เลย
ยากนะที่จะสนใจแต่ก็เกิดอาเพศไทยรักกันไปทำให้คลาดคลา
มาเต้นกับพี่หน่อยมา มาเต้นกับพี่หน่อย มาแล้ว มาแล้วแล้วแล้ว ไอ้ เต้นกับน้องเปล่า เอ้ยคนสวย
You want to dance up there with mommy?
ตอนนี้นะคะเรานั่งอยู่บนเรือ อยู่ตรงทางเข้าตลาดนะคะ เราจะนั่งเรือชมวิวหมู่บ้านแล้วก็ในตลาดไปเลย เราจะไปข้างหน้านะคะ นั่งชมวิว นั่งเรือชมวิวเลยตอนนี้เราเป็นนั่งแบบส่วนตัวนะคะ เพราะตอนนี้ยังไม่มีใครมาเลย ข้างๆเป็นตลาดที่เราเดินเมื่อกี้ ไอติมลุงไอติมลุงอยู่ตรงโน้นค่ะไอติมลุง
เปิดไก็เห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไร
ไม่เต้นเหรอ
เหยียบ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 
เก้าอี้ เก้าอี้ขยับ
เก้าอี้เขย่าแล้วมันจะหักไหมเนี่ย เหยียบเหยียบ เดี๋ยวข้างหน้านะครับเราจะข้ามไปได้หรือเปล่า ดูสิ มีเรือกั้นเรือที่เราข้ามไปเมื่อกี้จำได้ไหมคะ
ใช่เขาจะเอาออกใช่ไหม
เขาจะเอาออกให้แล้วเราก็จะข้ามไปได้นะคะ ดึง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  ดูนะเอาออกแล้วดูสิโอ้ยเรือไปแล้ว ใช่เขาดึงเรือไป ดึง ข้ามมาแล้ว
เย็นนะ
สวยจังอ่ะ
เที่ยวครับ บ้านดั้งเดิมเลยครับ
อ๋อบ้านดั้งเดิมคนพื้นที่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้
อุ้ยตัวเงินตัวทองตัว
อันนี้เทศบาล
อุ้ยตัวเงินตัวทองมาเริ่มเลยโอ้
เริ่มเลย
มาเริ่มเลยอ่ะตัวใหญ่มาก
อันนี้ยังตัวเล็กนะพี่มีตัวใหญ่นี่อีก
อันนี้ตัวเล็กเหรอ
ตัวเล็กครับ
โอ้โหตัวเท่าขาใหญ่กว่าขาเรานี่ตัวเล็กโอ้โห
ตัวใหญ่ไอ้เข้เลยมี
มันตัวใหญ่กว่าขาเลย
มันมากินนี่ไงปลาเน่าอ่ะ
ตัวใหญ่ อ๋อมันเรามากินปลาเน่าใช่ไหมอันนี้เทศบาลบางพลี
เทศบาลนู้นเป็นอำเภอครับ
อ๋อในอำเภอ
เราจะข้ามสะพานอุ้ยคนมาไม่นี่หว่า
ระวังสิ
ไม่เราเคยแต่ตรงเนี้ยตอนนั้นที่มัมมี่พาพี่ทิวมาทำบัตรประชาชนตรงนี้ไง
ได้จำได้
เรามานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกัน
อยู่ด้วยเหรอ
โอ้เมื่อกี้ตกใจเลยตัวเงินตัวทองตัวใหญ่มากแต่พี่เขาบอกว่าตัวเล็กนะคะตัวอย่างนี้นี่คือตัวเล็กถ้าตัวใหญ่จะตัวขนาดไหน
นี่
ว้ายมันจะกินเราได้เลยนะคะเดี๋ยวรอดูนะคะกลับเราจะเจอมันไหมตัวเงินตัวทอง แต่ถ้าเจอตัวเงินตัวทองบอกนะเดี๋ยวเขาจอดถ่ายรูปให้ นั่นไงตรงริมมีสีฟ้านั่นใช่ไหม
ไปแล้ว
มันไปเลย
เยี่ยมกันแล้ว
ดึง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 โอ้ หักหรือเปล่าเนี่ยดึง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  เดี๋ยวพอแล้วเดี๋ยว โอ๊ยปลา
โอ้ยตายอ่ะ ตายเลยเมื่อกี้ใช่ไหม
10 นาทีเราก็จะล่องกลับมาที่เดิมไปกลับเพียงแค่20 บาทเท่านั้นครับ 20 บาทเท่านั้นนะครับถูกที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการลงท้องถิ่นบางพลีริมคลองสำโรงเขตเทศบาลบางพลีไปกลับเพียงท่าละ20 บาทเท่านั้นเรือจะล่องผ่านตลาดโบราณบางพลีศาลเจ้าพ่อไกรวันพันงูถึงเจดีย์สีทององค์ใหญ่วัดพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการไปกลับเพียงท่าละ
รถไปไม่ถึงไปไม่ถึงไปไม่ถึง